สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูเด็ด ซึ่งเป็นเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ที่ทางไร่รวยสุขของเราได้ทำไว้ดื่มเพื่อดับกระหายคลายร้อนเป็นประจำ ที่สำคัญดีต่อสุขภาพของเรามากๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็คือน้ำมะพร้าวปั่นหญ้าหวานนั่นเองค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ไร่รวยสุขจะพาเพื่อนๆทำเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ที่ดื่มยังไงก็ไม่อ้วน แถมจะทำให้เราได้มีสุขภาพที่ดีสุดๆ แล้วก็คลายร้อนในหน้าร้อนได้อย่างดีอีกด้วยนะคะ ไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันเลยนะคะ 1. คือเนื้อมะพร้าว จะมากจะน้อย เอาตามที่เพื่อนๆต้องการ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ 2. น้ำมะพร้าว 1 แก้วกาแฟเล็กค่ะ ซึ่งเนื้อมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวเนี้ยจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมจากสวนของเราเองค่ะ 3. นมจืดหรือว่านมสดก็ได้ หรือเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ 4. น้ำเชื่อมหญ้าหวาน ซึ่งวิธีการทำน้ำเชื่อมหญ้าหวาน แล้วก็ผงน้ำตาลหญ้าหวาน ทางเราก็ได้ทำคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้ดูสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้ให้นะคะ 5. น้ำแข็ง 6. เครื่องปั่นค่ะสำหรับวิธีการทำให้เพื่อนๆใส่นมจืด หรือว่านมสดลงไปก่อนนะคะ ปริมาณ 100 ซีซี แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร 2. ใส่น้ำเชื่อมหญ้าหวานลงไป 1 แก้วเล็ก หรือว่า 100 ซีซี 3. ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป เนื้อมะพร้าวเนี้ยแล้วแต่ความชอบนะคะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ในที่นี้เราจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราชอบให้มันกลมกล่อมค่ะ 4. ใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไป 1 แก้วกาแฟเล็กค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆปั่นส่วนผสมทุกอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเทน้ำแข็งลงไป แล้วปั่นให้ละเอียดอีกครั้งค่ะ เมื่อทำน้ำมะพร้าวปั่นหญ้าหวานเสร็จแล้ว ก็ให้เทใส่แก้ว หรือว่าจะเทใส่ลูกมะพร้าวเหมือนเราก็ได้นะคะ จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงาม จะได้ฟินกับความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ฟินกับความเป็นสมุนไพรสุดๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเมนูน้ำมะพร้าวปั่นหญ้าหวานเพื่อสุขภาพของเราค่ะ ตกแต่งสวยงามพร้อมดื่มแล้วค่ะ รับรองได้เลยว่า รสชาติหอมหวานกลมกล่อมละมุนสุดๆค่ะ ดื่มแล้วสดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพมากๆที่สำคัญ ทานยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หรือว่าคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก หรือคนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ก็สามารถที่จะทำเมนูนี้รับประทานได้ปลอดภัยต่อสุขภาพของเรานะคะ สำหรับวันนี้ไร่รวยสุขก็ขอแชร์เมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมาแชร์ในเรื่องของการทำชาหญ้าหวานค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดสาระดีๆจากพวกเรา ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย